ราศีพิจิกในเดือนพฤษภา65นี้นะครับนะในเรื่องของการ เงินก่อน การเงินเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจที่จะทำ ที่จะต้องใช้เงินอะไร สักอย่างหนึ่งในเดือนนี้นะมีเรื่องที่จะต้องใช้นะ เงินก้อนนะฮะก็ให้ตัดสินใจให้มันรอบคอบนิดนึงนะครับ ก็ให้ระวัง นะให้ระวังเรื่องของการใช้เงินว่า มันจะเสียหายหรือว่าสูญเสียแบบเดิมๆในส่วนของที่คุณจะต้องตัดสินใจ นะครับให้ใช้สติให้รอบคอบเกี่ยวกับการใช้เงินนะเดี๋ยวจะเจ็บแบบเดิม นะฮะ ถ้ามีใครที่มีการสูญเสียมาจากเดือนที่แล้วหรือว่าเดือนก่อนๆยังไงให้ระวังเดือนพฤษภานี้ให้ดีก็อาจจะเสียแบบเดิมนะครับ ในเรื่องของการงานอย่างเรื่อยๆนะคนที่ยังไม่มีงานก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ นะครับในเรื่องของคนที่มีงานแล้วก็ยังทรงๆเรื่อยๆนะยังไม่มีอะไรหวือหวาชัดเจนนะยังแบบนิ่งๆยังทรงๆอยู่ ในเรื่องของความรักในราศีพิจิกนะครับ ราศีพิจิกสำหรับคนที่มีคู่แล้วอันนี้เตือนคนมีคู่ก่อน คนมีคู่ให้ระวังในช่วงนี้ว่ามันจะระหองระแหง ความรักไม่ได้ดั่งใจความรักไม่ได้อย่างที่หมายปองไม่ได้อย่างที่คิด อาจจะไปความรักอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานซะส่วนใหญ่จนลืมความสัมพันธภาพเกี่ยวกับความรักให้ใส่ใจกันให้มากขึ้นมีโอกาสที่จะเลิกแล้วก็หย่าร้างหรือว่า สูญเสียคนรักไปสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่คนโสดยังไม่เจอเนื้อคู่หรือว่าไม่เจอคู่ในช่วงนี้เจอก็ยังไม่ดีนะครับ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีพิจิกให้ระวังเรื่องโรคเรื้อรังโรคเดิมๆที่คุณเคยคิดว่ามันจะควบคุมได้หรือโฟกัส control ได้แล้วมันจะอาจจะกลับมากำเริบใหม่ ในชาวราศีพิจิกให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงโรคเก่าๆโรคเดิมๆที่เคยมีการถกเถียงมีการขัดแย้งมีการ follow up กับแพทย์มาเรียบร้อยแล้วที่คิดว่าควบคุมได้ นะฮะให้ระวังว่ามันอาจจะกลับมากำเริบอีกรอบนึงนะในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับนะให้เฝ้าระวังนิดนึงนะครับ ของชาวราศีพิจิกนะฮะ